สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เราก็จะมาตามติดชีวิตบ้านเราค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วง Lockdown ไง จะมาดูว่าการใช้ชีวิตนี่คือมันแตกต่างจากช่วงปกติมากน้อยแค่ไหน ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมของหลายๆคนของโรงเรียนไทยใช่ไหม ก็เรียนออนไลน์กันไป แต่น้องพิมพ์ก็ปิดเทอมแล้ว หลังจากปิดเทอมเขาก็ค่อยๆนอนดึกขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตื่นสายขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ตื่นกี่โมงนะ
เกือบเที่ยงคืนน่ะ แล้วก็เลยเช้าก็เลยตื่นสายอย่างเงี้ย พิมพ์เร็วๆเข้า ตื่นแล้วค่ะ
เจียว
เร็วๆ ตื่นได้แล้วค่ะ ลุกอยู่นี้ เออ ไป อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวเช้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่สากันนะคะ ว่าเขาตื่นกี่โมง กิจวัตรประจำวันเธอตื่นกี่โมง
บางวันก็หกโมงครึ่งบางวันก็เจ็ด
ประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงนัชชาทำอะไรอยู่
นัชชาตื่นยัง
ตื่นแล้วใช่ไหมอ่า ไปดูนัชชากัน
โอ้ยนัชชาตื่นแล้วเหรอ
นัชชาตื่นแล้วพี่
ตื่นกี่โมงนะ
นัชชาตื่นกี่โมง
ตื่นประมาณเจ็ดโมง
โอ้โห
เช้ากว่าพี่พิมพ์เยอะแต่เขานอนเร็วมาก
ตื่นแล้วทำอะไรไปดูสิ
Good morning ทำอะไรคะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วแล้วหนูทำอะไรอยู่อะลูก
กำลังนอนได้แล้วพื้นมันร้องค่ะ
ลองนอนเล่น อ๋อ อ่ะพี่พิมพ์
แม่เกิดเรื่องใหญ่แล้วเมื่อเมื่อคืนนะคะหนูฝันว่าหนูวิ่งหนีจิ้งจกจากในบ้านวิ่งออกไปหน้าบ้าน แล้วก็วิ่งชนต้นไม้แล้ววันตื่นมามันมีรอยแดงจริงๆนะคะแสดงว่าตอนที่หนูวิ่งอ่ะหนูขยับตัวจริงๆแล้วหัวไปโขกกับกำแพงแน่เลย
เออเวลาที่หนูดิ้นนอนอ่ะหนูดิ้นแล้วก็ไปโขกกำแพง แล้วนี่ยังไม่อาบน้ำแต่งตัวอีกโอ้
เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวกันค่ะ
โอเค แล้วก็ไปกินข้าวเช้า
อยู่เล่นอะไรอยู่คะเนี่ย
เด็กจิ๋วตื่นแล้วค่ะนี่ของเล่นเด็กจิ๋วเป็นสับปะรดบีบๆค่ะ
กินอะไรเช้านี้แซนด์วิชนะ
เล่นไข่ กินอะไรก็ได้ค่ะเย็นนมกับแซนด์วิชก็ได้
ป้ากินแบบแค่นี้เองอะ
ได้
ป้ามีพายไส้กรอก มีแซนด์วิช มีซาลาเปา จะเอาอะไร
เดี๋ยวป้าลงไปทำงานแล้ว
จะกินแค่นี้เหรอนมกับคุกกี้
เออป้า
อ่ะ เวอร์จริง เวอร์จริง ลงไปทำงานแค่ข้างล่าง แค่ข้างล่าง
เราจะกินแล้วนะคะ
มาแล้วแต่
เราจะทำการกินข้าวเช้าแล้วนะคะซึ่งเด็กจิ๋วยังอิ่มจากข้าวเย็นเมื่อวานอยู่เลยยังกินไม่ลงเลยนะคะเราเพราะฉะนั้นเราจะกินแค่แซนด์วิชครึ่งหนึ่งพอนะคะ กับนมค่ะ
เดี๋ยวแม่จะต้องเอาของไปให้ป๊าก่อน ป๊าไปออฟฟิศละ แต่ลืมเอาขาตั้งโทรศัพท์ไป เขาต้องสัมภาษณ์เด็กเข้างาน อ่ะ
ค่ะ
นี่ออฟฟิศ ก็ไม่มีคนมานะคะ เงียบเหงานะคะ มีป๊าป๊าอยู่ในห้องนี้ค่ะ เนี่ยอ่ะของคุณ เอามาทำอะไรคะ
ประชุมค่ะ
ประชุม นี่คือห้องทำงานของป๊า ทางออฟฟิศมีป๊าอยู่คนเดียวนะคะ แต่อีป้อมที่ทำความสะอาดอยู่ข้างล่าง โชคดีค่ะ ทำอะไรคะ
ตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาดูอีไก่ทำขนมแล้วก็ถ่ายคลิปทำขนมด้วยนะคะ ช่องใหม่ของเด็กจิ๋วนะคะ เป็นช่องอะไรคะ
Cook and Craft Thailand ให้ไปช่วยติดตามด้วยนะคะ
Cook and Craft Thailand นะคะ ช่วยติดตามด้วยนะคะนี่ค่ะ
วันนี้จะทำอะไรนี่ ดูอุปกรณ์ซะก่อน
อือหือระหว่างที่เขาถ่ายทำกันนะคะ เราก็จะไปซ้อมเปียโนนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวแม่ตามไป
อ่านหนังสือ
เดี๋ยวแม่ดูอันนี้แป๊บนึง
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาก็กำลังถ่ายทำกันอยู่ อ่า เดี๋ยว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 ซ้อมเปียโนด้วยจะเอาหมานั่งด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าหมากระโดดลงมา
ไม่หนูจับเอาหัวเอาแขนอย่างนี้เลย
แล้วหนูจะซ้อมได้ยังไงนี่แม่อุ้มให้ดีกว่า มา ทำไมอ่ะแย่งหมากันใหญ่เลย นี่คนติดหมาหรือหมาติดไม่ให้แม่ยืม เดี๋ยวระหว่างหนูซ้อมก็ฝากน้องไว้กับแม่ก่อนนะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไม่งั้นหนูจะสองมือยังไง
ลาก่อนลาก่อนลาก่อนโมฮยองลาก่อนโมฮยองโมฮยองลาก่อน
เดี๋ยวแม่ถือมือเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงเอา เอา อุ้ย นี่ลาก่อนอะไรน้องก็ฟังอยู่ในอ่านเล่นให้น้องฟังเลยซ้อมค่ะ
ไปเก็บได้แล้วค่ะ
ฮะ
เฮ้ยเป็นหนูดับ
เพราะแม่เตะเออเมื่อกี้แม่เหยียบ แม่เหยียบเอง <laughs> แม่เหยียบดังป๊อก
แม่เหยียบ แล้วก็บอก บ๊ายบาย
ขอฟังแป๊บนึง พี่พิมพ์เล่นพร้อมไหม ยงยงทำหน้างง
นี่เที่ยงกว่าเที่ยงห้าสิบห้านะคะแล้วก็มากินข้าวกันนะคะที่เรากินข้าวเที่ยงเช้าเพราะว่ามื้อเช้าเรากินสายมากเลยนะคะนี่ข้าวกลางวันเด็กจิ๋วนะคะเป็นนี่ค่ะเกี๊ยวน้ำนะคะ ใส่ถั่วงอกไม่ใส่อะไรเลยใส่แต่เกี๊ยวกับถั่วงอกแล้วก็น้ำนะคะ
ของแม่เป็นบะหมี่แห้งเห็นไหมมาเป็นใส่ห่อมานะ มันเลยไอ้นี่นิดนึงติดของป้าบะหมี่
ไม่ใช่เส้นหมี่
ไอ้เส้นหมี่ต้มยำ
คือทุกวันที่มากินอาหาร ระหว่างที่ป้าแม่กำลังแกะนู่นแกะนี่เตรียมจาน
แกะเทของตัวเองเตรียมจานเตรียมน้ำหันมาอีกทีนั้น หมดแล้ว
จิ๋วเป็นคนที่กินเร็วมาก
ทำไมกินเร็วอย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้นี้นะไม่ต้องปกป้องเลยเนี่ยเหลือแค่เกี๊ยวตัวเดียวเมื่อกี้ที่แม่บอกอุ้ยเกี๊ยวมีตั้งหลายตัวเยอะมากเป็นสิบหันมาอีกทีนี่แค่แม่ เอาไปอุ่นไมโครเวฟครึ่งเออครึ่งนาทีใส่ปรุงปรุงปรุงหันมาวาง
แค่เทแกะเทหยิบช้อนหยิบ
หมดละแล้วแม่กำลังจะอ้าปากกินเข้าไปนู่นละ ทุกทุกเกือบทุกวันเป็นแบบนี้งง
นี่ค่ะเด็กจิ๋วก็กินเสร็จแล้วในขณะที่
แม่ยังไม่ได้กินแม่ยังปรุงไม่ได้ที่เลย
ป๊าป๊ากับแคมูลยังปรุงไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่กิน
ยังปรุงไม่ได้ที่เลย
นะ เดี๋ยวเด็กจิ๋วจะก็คือตอนนี้กองถ่ายข้างบนเขาก็พักกินข้าวกันอยู่นะคะเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะมาเล่นกับหมาจริงๆเมื่อกี้เด็กจิ๋วเล่นเยอะมากแล้วนะคะแต่ว่าหม้อพี่พี่จุ๊บหน่อยจุ๊บเออ เหลียด้วย มา เด็กจิ๋วจะไปวาดรูปนะคะ ตอนนี้เด็กจิ๋วก็วาดรูปเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นกันค่ะอย่างเช่นอ๋อเราจะไปดูกองถ่ายเขาทำขนมกันนะคะน่าจะถ่ายเสร็จแล้วมั้งคะแต่ว่าเราต้องเอาแมสก่อนนะคะโควิด
ไปไหนวันต้องให้เหลือ
แอบกินขนม ตอนนี้แคมุนก็กำลังทำงานอยู่นะคะ ส่วนเด็กจิ๋วก็เพิ่งจะขึ้นไปดูเขาทำขนมกันข้างบนนะคะ
อืม เขาถ่ายคลิปกัน
สนุกมากค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลากินข้าวกลางวันของโมฮยองแล้ว
เราจะต้องไปให้ข้าวโมฮยองให้กี่เม็ดคะ
อ่ะใครจะให้ ก็ประมาณช้อนหนึ่งนั่นแหละ
หนูให้เอง หนูให้เอง
อ่ะเนี่ย
โมฮยอง ขอมือ
ว้าย โอ้ยเจ็บไหมลูกมันเจ็บมันกลัวพิมพ์พิมพ์โอ้มันก่อนมันตกใจ
เสียงคึกเลยคืออะไร
มันหงายอย่างเงี้ยมันก็จะกินข้าวแล้วมันแล้วมันหัวฟาดพิมพ์อุ้มน้องมาโอบก่อน โอ้แล้วเขาสุกเขานี่ใหญ่เลยเห็นไหม
ขอโทษโมฮยอง
เขาไอ้นี่ใหญ่เลยอ่ะเขาแบบว่าไขว่ไปรอบๆเขาเขาหาที่พึ่งเขากลัวเหมือนกับโอ้ยแม่ช่วยหนูด้วยอย่างเงี้ย
โมฮยอง โมกินข้าวน้อง
จริงเหรอ โมกินข้าวน้องทำไม
หมดไปตั้งเยอะ
โม
โมไม่น่าวางไว้เลย
หมดเลยเหรอ
ไม่หมดหมดไปครึ่งหนึ่งโดนโวยก่อนโมทำไมกินข้าวน้องของตัวเองก็มีอ่ะของเด็กมันอร่อยเหรอ
เลียปากใหญ่
เอามาให้โมยองใหม่แล้วอุ้ยเยอะไปป่ะเนี่ย
โมอยากกินมากสิ
โมเธอกินไปแล้วแล้วเธอมากินของน้องหรือเหรอ
ขอมือขอมือ
เนี่ยเห็นไหมร่วงอีกแล้ว
ขอมือขอมือเออเก่งมากอะ
โมอยากกินมากเลย
โมก็ข้าวหนูอยู่นี่ไง
นี่มือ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 
เบื่อเหรอ
หรือว่าเราต้องคอยเปลี่ยนอาหารให้เขาเขาจะไม่เบื่อ
อ่ะเมื่อกี้พัสดุ ดี เอช แอล โทรมาบอกว่ามีของมาส่งกล่องเบลเลอร์นี่รีบลงไปเอาเชียว
เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> แต่ว่าจริงๆกล่องใหญ่ใช่ไหมทำไมมันมาแค่เนี้ย
แยกส่วนนะ
แกะ อ๋อแกะกล่องแล้วแบกแต่ของข้างในมามันคืออะไรคะเนี่ย
โอ้ย
มันคืออะไรคะ
จอ
จอทำไมมันใหญ่โตมโหฬารอย่างเงี้ย
เนื่องจากจอเดิมเรามันเล็กเนี่ย
เนี่ยนี่จอเดิมเขาจอเดิมเขา
แล้วตอนนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่กับบ้านทั้งวันทุกวันก็เลยเปลี่ยนเป็นจอใหญ่
มันเกี่ยวไหมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่บ้านไหม
เกี่ยวเนี่ย ร้อนค่ะ
ติดแล้วนะคะ
นี่มุกเราทำงานนี้
ใหญ่ไปบ้าป้า
เราจะตัดต่อเดี๋ยวต้องใช้แบบนี้ จะได้เห็น
เห็นครบๆเนี่ยเหรอไอ้ยาวๆเนี่ยเหรออุ้ยเหลือที่เยอะเกินเนี่ยเนี่ยวิ่งเล่นได้เลย
เครื่องมือยาวๆครบ ยาวไปไหม แล้วติดไฟทำใหม่มันโล่งอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่ะ
มายังคะ
ได้ได้ละ
ภาพมายัง
รับมรดก จอ ฮะ
เพื่อให้เขาเรียนออนไลน์ด้วยจอใหญ่
นี่ป๊ายอมซื้อจอโค้งป๊ามาเพื่อจะสละจอนี้ให้ป๊าเพื่อพิมพ์เหรอคะ ป๊าโอ้โหพิมพ์ซาบซึ้งไหมคะ
ไม่ซาบซึ้งจริงๆค่ะ
แล้วเดี๋ยวซื้อเมาส์กับคีย์บอร์ดให้เขาใช้
ดูคอนเสิร์ตโมฮยอง
แล้วเด็กจิ๋วเขาเรียนตัดต่ออยู่ในแพดอยู่ถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะเรียนตัดต่ออยู่ค่ะแต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อย
เรียนตัดต่ออยู่
work เท่าไหร่นะคะ
ทำไมอ่ะ
อืมมันมันเหมือนไม่ใช่แนวหนูค่ะหนูไม่ได้ชอบอะไรตัดต่อมันละเอียดหนูปวดหัวค่ะใช้แล้วปวดหัวมันละเอียดเกินไป
อืม
ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังคุยกับอังอังอยู่นะคะคนอื่นไม่ว่างอ่ะเอาเดี๋ยวจะให้อังอังดูมาไหม โมฮยองนั่นเองใช่เอามาเดี๋ยว น่ารักไหมอัง <laughs> เดี๋ยวเอาไว้โควิดหายก็ได้เจอ
กี่ขวบแล้วอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนมาใช้ซูมแทนนะคะนี่ปาร์ตี้นะคะ เอาหน้าอังค้างนี่เห็นไหมหน้าอังค้าง <laughs> นี่หน้าอังค้าง
กินข้าวเย็นอยู่นะคะ มื้อเย็นวันนี้เราสั่งมาจากแอปโรบินฮูดชื่อร้านซาลาเปาหมูอ้วน วันก่อนก็สั่งซาลาเปาหนมจีบมากิน วันนี้เพิ่งเห็นว่าเขามีขาหมูมันโถ ป๊าชอบกินมากก็เลยสั่งมานะคะ นี่ขาหมูแล้วเขามีหมูทอดด้วยหมูทอดอร่อยมาก อะไรแบบนี้ แล้วพิมพ์เขาทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เขาบอกรอปูจ๋าอยู่
อ๋อเขาจะวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนใช่ไหม
อืม
อ่ะ จับฉ่ายอีป้อมอร่อยมากนะคะ แล้วก็ข้าวข้าวแม่ก็หุงเอาไว้เยอะๆแล้วก็ตู้เย็นทีก็แบ่งออกมาอุ่นกินทีละน้อยค่ะ
รอปูจ๋านานมากนะคะเดี๋ยวเรามากินข้าวก่อนนะคะแล้วค่อยอันนี้ค่ะค่อยไปคุยต่อนะจ๊ะ
เป็นไงแป๊บเดียวหมด
อิ่มแล้ว อร่อยมากค่ะวันหลังชวนมากินบ่อยๆนะคะอืมสุดยอด
อืมบ่อยมากไม่ได้นะมันอ้วน <laughs> แต่มันอร่อย
อร่อยมากค่ะ
หมูทอดก็อร่อยเนี่ย
ตอนนี้นะคะเรากินข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะมาคุยกับเพื่อนๆต่อนะคะแต่เราจะไม่ได้เอาโมฮยองมาแล้วนะคะเพราะว่าโชว์ไปแล้วนะคะแล้วคนที่จะเข้ามาใหม่ก็คือปูซึ่งปูจ๋านะคะเคยเห็นโมฮยองแล้วนะคะ ปูจ๋าเข้ามาแล้วค่ะทุกคน ปูจ๋าเข้ามาแล้วอ้าว เอ๊ะเอ๊ะอ้าวปู อันยองฮาเซโยอาจจะปะกะชมชมชม
เดี๋ยวนิตาจะมานะคะทุกคน
ทุกคนนิตากำลังจะมาแล้วค่ะ
จ๋าจ๋าจ้า
นิตาว่างแล้วค่ะเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยกวางตุ้ง
ลองก็จะ ปูบอก บุ้งผักบุ้ง อ๋อผักบุ้งกวางตุ้งผักบุ้ง มะเขือเทศ
เอ่อผักบุ้ง
ไม่ใช่
เอ้ยกวางตุ้งกวางตุ้งผักบุ้ง
ตายตายตายวิ่งอ่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสองทุ่มเราจะมาวิ่งกัน อุ้ยสองทุ่มยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยค่ะ
เออตลกแล้วไป
เพราะมันโถมันโถ
ผิดตลอดเลย
นายก็โดดเชื่อมเห็นโดดเลย
ฮะกระโดดแบบนี้สูงกว่าโดดเชือกค่ะ
มันได้ไหมปาว่า ฮะ
หนึ่งร้อยห้าร้อย
มีหน้าถึงไม่ผอมลงเลย
เขาบอกว่าเขาออกกำลังกายหนักมากทำไมเขาน้ำหนักขึ้น
วัดอะไรคะ
วัดอัตราการเต้นของหัวใจเขาจะให้วัดว่าเขาเนี่ยใจเต้นแรงเลยนะเนี่ยเขาไป work out มาแล้วอุ้ยนี่ไงร้อยหกสิบละเมื่อกี้มันวัดไม่ดีร้อยห้าสิบเจ็ด
ไม่จับสิคะ เฮ้ย
อุ้ย อะไรเรา
อ่ะไปอาบน้ำมาไปอาบน้ำ
อ่าร้อยหกสิบโดยประมาณอ่ากินน้ำกินน้ำกินน้ำ
นี่เอาน้ำมาให้แล้วค่ะถึงเวลาเข้านอนค่ะท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะคะว่าเออบางคนอาจจะไม่รู้แต่บางคนก็น่าจะรู้คือป๊าป๊านะคะจะพาเด็กจิ๋วนอนค่ะก็คือคือว่าเขาจะพานอนทุกวันยกเว้นตัวบางวันที่จะจำเป็นจริงๆที่เขาพานอนไม่ได้ก็คือจะให้แม่พานอนหรือไม่ก็ต้องนอนเองค่ะบางทีนะคะ ซึ่งระหว่างรอป๊าอาบน้ำนะคะ เด็กจิ๋วก็จะวาดรูปค่ะ ป๊าป๊า มาแล้วป๊าป๊ามาพานอนแล้ว
ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ
สี่ทุ่มครึ่งดึกมากต้องนอนแล้วนะคะอันนี้ราตรีสวัสดิ์จริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมราตรีสวัสดิ์ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ